วัดพุทธาวาสภูสิงห์ วันนี้ฝนตกลงมาพอดีเลยครับชุ่มฉ่ำ กันไปเลย เย็นสบายดี เราจะขึ้นไป ข้างบนกัน ขึ้นบันไดสวรรค์กันครับไป ขึ้นต่อไป ถ่ายจากข้างบนลงไปนะครับบริเวณหางของพญานาคทั้งสอง นี่ครับ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ ชันมากเลย ไปกันต่อครับ ชั้นนี้ชันมากนะครับดังนั้นจึงทำราวบันไดไว้สองข้างเพื่อที่คนเนี่ยเกาะเหยียบขึ้นไป นะครับ ชั้นนี้ถือว่าชันมากครับคุณผู้ชม ปีนขึ้นมาเหนื่อยแหกๆเลย โอ้ สู้สู้สู้ ขึ้นบันไดสวรรค์ต่อไปครับให้ถึงที่สุด ใกล้จะถึงแล้วครับ มีพญานาคคอยต้อนรับอยู่สองตน ไป สู้ต่อไป ในที่สุดก็มาถึงแล้วนะครับ ผู้พิชิตบันไดสวรรค์ ครับยินดีต้อนรับผู้พิชิตบันไดสวรรค์ ข้อมูลที่แท้จริงอยู่ตรงนี้นะครับ654 ขั้นบันไดนะครับที่ขึ้นมา ไป เราเข้าไปดูข้างในกัน มาถึงแล้วครับ ยอดภูสิงห์ มาให้มีชัยไปให้มีโชค นี่คือคำอวยพร มีร้านกาแฟอยู่มุมนี้นะครับ ภูสิงห์คอฟฟี่ ว้าวเปียกอะ ทานกาแฟด้วยกันครับ ตรงนี้คือยอดดอยภูสิงห์ เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่ก็คือ พระพรหมภูมิปโล มาถึงแล้วเราจะเข้าไปกราบกัน ขออนุญาตบันทึกภาพนะครับ พอขึ้นมาชั้นนี้นะครับก็จะมี ที่บูชาดอกไม้ธูปเทียนเพื่อไป สักการะบูชาพระพรหมภูมิปโลครับ ตามศรัทธาใช่ไหมครับ เราจะเข้าไป กราบบูชากัน บริเวณด้านหน้า ตอนนี้เราอยู่บนยอดภูสิงห์นะครับ บันทึกภาพบรรยากาศบนยอดดอยแห่งนี้ พระพรหมภูมิปโล องค์สีขาวตระหง่านอยู่ตรงนี้นะครับ ทางวัดพุทธาวาสภูสิงห์แห่งนี้ก็มี รถสองแถวบริการ รับส่งผู้คนขึ้นบนยอดดอยนะครับ ดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับว่าเดินทางมาถึงภูสิงห์แล้ว รถไม่ดีขึ้นไม่ได้นะครับมีรถสองแถวคอยบริการ ส่วน ใครที่รถดีสภาพ สามารถ ไต่เขาได้ก็ขึ้นมาได้เลยนะครับ แต่เนื่องจากว่าถนนทางขึ้นก็คือเป็นถนนแคบและคดเคี้ยว เพราะฉะนั้นการขึ้นลงก็ต้อง รอจังหวะนะครับ ให้มี ขาขึ้นแล้วก็ขาลงนะครับสลับกัน ตอนนี้ขาขึ้นก็ทยอยขึ้นมา
ครับตอนนี้ยังไม่มีขึ้นยังไม่มีขึ้น
นี่คือรถสองแถวรับส่งของวัดพุทธาวาสภูสิงห์แห่งนี้นะครับ มีกันกี่คันครับคุณลุงครับ
5 คัน
โอ้มีรถบริการรับส่ง5คันนะครับ
จากของบริษัทโตโยต้า
ของบริษัทโตโยต้านะครับโฆษณาให้เลย ครับคอยบริการนักท่องเที่ยวนะครับมาที่วัดพุทธาวาสภูสิงห์แห่งนี้ก็ เชิญเลยนะครับมาได้ตลอดทุกวัน ไม่มีวันหยุดนะครับ มีรถรับส่ง ตลอด โตโยต้าสนับสนุน5คันครับ